สวัสดีครับ พบกับรถมือสองของ Master นะครับ วันนี้นะครับจะพามาชมรถเข้ามาอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับ Toyota Corolla Altis เป็นรุ่น 1.8 Hybrid High นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นท็อปสุดนะครับ เป็นปี 2019 นะครับ ตัวนี้ก็ยังมีwarranty ศูนย์เหลือๆนะครับ เพราะว่าตัวนี้รุ่นใหม่เนี่ยจะเป็น warranty ศูนย์ 5 ปีหรือ 150,000 กิโลเมตรนะครับ ผมบอกเลยว่าคันนี้ออปชันนี่ไม่แพ้รุ่นอื่นๆเลยนะครับ และราคาก็ไม่แพงนะครับ โอเค ออปชันของตัว Altis ตัวนี้นะครับ มันก็จะ ผมบอกเลยว่าครบจริงๆนะครับสำหรับ รถที่เป็นรุ่นที่ใหม่ๆเข้ามานะครับสำหรับคันนี้นะครับ โฉมปี 2019 นะครับ Hybrid High มาดูในเรื่องของตรงกระจังด้านหน้านะครับ ก็จะเป็นโฉมปัจจุบันแล้วนะครับ ไฟหน้านะครับก็จะมี Daytime นะครับ แล้วก็จะมี ตัว หลอด LED นะครับ เป็นไฟหน้านะครับ ก็สัญลักษณ์ของตัว Hybrid นะครับ ก็จะมีเส้นสีฟ้าตรงนี้นะครับนี่นะฮะก็จะเป็นบอกความเป็นไฮบริดนะครับ ส่วนของโลโก้ด้านหน้านะครับสำหรับ Toyota นะครับ ก็จะเป็นสีฟ้าสัญลักษณ์ไฮบริดนะครับ ตัวนี้ก็จะมีระบบเรดาร์นะครับ ก็เพื่อป้องกันรถ เป็นระบบ P-Crash นะครับ การลดกันชนรถด้านหน้านะครับ เป็นระยะห่างได้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาดูรอบๆคันนะครับ ตัวนี้นะครับ รุ่นท็อปสุดนะครับล้อแม็กนะครับ ก็จะเป็นขอบ 17 นะครับ นะครับ เป็นลายขอบ 17 โลโก้ไฮบริดนะครับ ตัวนี้ แต่ผมพาดูรอบๆคันก่อนนะครับ วันนี้ก็เพิ่งเข้ามาเลยนะครับ สีดำ ใหม่มากนะครับสำหรับ Toyota Corolla Altis นะครับ นี่ฮะ มาดูด้านท้ายกันนิดนึงนะครับ สวิตช์ด้านท้ายก็จะอยู่ตรงด้านข้างตรงนี้นะครับ สามารถสัมผัสเปิดขึ้นมานะครับ ห้องสัมภาระกว้างเหมือนเดิมนะครับ ดูนะครับ มาดูในเรื่องของยางอะไหล่นะครับ นี่นะฮะยางอะไหล่ก็จะเป็นแบบ full size นะครับ เป็นล้อแม็กมาให้นะครับ เป็น full size ล้อแม็ก อุปกรณ์ครบนะครับ ตัวรถนี่นะไม่มีอุบัติเหตุอะไรนะฮะ สวยๆเลย ดูฮะด้านข้างนะฮะ ลายน้ำนะครับ ไม่มีนะฮะ ดูตะเข็บนะครับ เดิมๆหมดนะครับ จุดอาร์คอะไรครบนะครับ ฝาท้ายเป็นฝาท้ายเดิมนะครับนะครับ ฝาท้ายเดิมนะฮะ โอเคเดี๋ยวผมจะพาวนไปดู ด้านหลัง ห้องโดยสารด้านหลังนะครับ มาดูในส่วนของห้องโดยสารด้านหลังกันก่อนนะครับ นี่นะฮะ ก็จะกว้างนะครับ ตัวนี้นะที่สำคัญนะฮะมีแอร์ตอนหลังแล้วนะครับสำหรับ โฉมนี้นะฮะ ก็เพิ่มความเย็นให้ผู้โดยสารด้านหลังนะครับ แล้วเพิ่มความอเนกประสงค์นะครับ ตัวเบาะนะฮะสามารถพับได้ 60-40 นะครับ ลองดูนะครับ ผมก็พับเบาะลงมานะฮะ นี่นะ ขอโทษครับนี่นะฮะพับเบาะลงมาปุ๊บ นี่ฮะลูกค้าที่สามารถ ซื้อของหรืออะไรที่มันเป็นสัมภาระยาวๆนะครับ สามารถใส่เข้ามาได้เลยนะครับ มาดูในส่วนของห้องเครื่องยนต์นะครับสำหรับเครื่องยนต์ 1,800 ไฮบริดนะครับ ตัวนี้นะครับก็มี รองรับ E85 ได้นะครับ ก็เป็นเครื่องยนต์ผสมกับมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ ดูจุดนะครับ ฝากระโปรงหน้าก็เป็นจุดเดิมๆนะครับ ด้านข้างนะฮะ เดิมๆทั้งหมดเลยครับ นี่นะ บอกเลยว่าคันนี้สวยพร้อมใช้นะฮะ โอเค เดี๋ยวไปดู ภายในห้องโดยสารอีกนิดนึงครับผม มาดูในส่วนของภายในตัวรถนะครับ ก็จะเป็น smart key นะ ตัวแผงข้างนะครับ ก็จะมีสวิตช์ควบคุมนะครับ เบาะนะครับ จะเป็นปรับไฟฟ้าทั้งสองด้านนะครับ ผมบอกเลยออปชันนี้แบบสุดคุ้มกับราคาที่ไม่รุนแรงนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะพาไปดูด้านในครับ ตอนนี้นะครับก็ได้มาอยู่ในห้องโดยสารแล้วนะครับ ก็เราจะมาดูว่าความสวยของตัวรถมีอะไรบ้างนะครับ คันนี้นะครับ เลขไมล์ 81,798 กิโลเมตรนะครับ ออปชันมีอะไรบ้างครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นเรื่องของ Cruise Control นะครับ ตัวนี้ครับ PCAS นะครับ แล้วก็เป็นตัวระบบป้องกันรถออกนอกเลนนะครับ นี่ครับ ตัวนี้เป็น Cruise Control นะครับ ไฟหน้านะครับ ก็จะมีปรับ แบบรีโมทออโต้นะครับ พร้อมไฟตัดหมอก โอเค ฝั่งนี้ก็จะเป็นควบคุม ตัวหน้าจอนะครับ หน้าจอทั้ง วิทยุแล้วก็ตัว เรือนไมล์ตรงนี้นะครับ เราสามารถเลือกปรับโหมดต่างๆได้นะครับ ระบบสามารถเปิดปิดได้นะครับ ตามตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ก็จะมีระบบ HUD นะครับ ก็จะขึ้น ที่หน้าจอตรงนี้นะฮะ มาดูในส่วนของหน้าจอ 8 นิ้วนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็จะมีระบบ Navigator นะครับ ตัวนี้นะฮะ แล้วก็จะมีเรื่องของ ออปชันต่างๆนะครับ แอปพลิเคชันนะครับ สามารถเชื่อมต่อได้นะครับ ตัวนี้ก็จะมารองรับในเรื่องของ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto นะครับ ระบบแอร์นะครับ ก็จะเป็นระบบแอร์อัตโนมัติพร้อมระบบ Nano E นะครับ ตัว Wireless Charger นะครับ สามารถวางโทรศัพท์ไปก็ชาร์จโทรศัพท์ได้อัตโนมัตินะครับ นี่ก็จะเป็นโหมดการขับขี่นะครับ มี EV Mode และ Drive Mode นะครับ ตัวนี้ที่สำคัญเลยนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของ ระบบเบรกมือนะครับ ก็จะมีเบรกออโต้โฮนะครับ ลดการเมื่อยล้านะครับ มาดูภายในนะฮะ คอนโซลต่างๆนะครับ ผมบอกเลยว่าคันนี้ ออปชั่นเยอะมากๆนะครับ สำหรับรถไซส์กลางนะครับ แล้วก็จะเป็นไฮบริดด้วยนะครับ บอกเลยว่าราคาสุดคุ้มนะครับ เดี๋ยวช่วงสุดท้ายผมจะไปสรุปราคากันให้อีกทีหนึ่งนะครับ ครับผมก็มาถึงช่วงสุดท้ายนะครับ ก็จะมาสรุปกันอีกทีนะครับสำหรับ Toyota Altis 1.8 Hybrid High นะครับ เป็นปี 2019 นะครับ ตัวนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ 765,000 บาทนะครับ บอกเลยว่าสวยนะครับ คันนี้ออปชั่นครบนะครับ ลูกค้าที่ได้คันนี้ไปนะครับ ออปชั่นนะครับ ผมเน้นเลยนะว่าคุ้มค่าแน่นอนครับสำหรับรถรุ่นใหม่ที่ออกมาแบบนี้นะครับสำหรับ Toyota Altis เป็นไฮบริดตัวนี้นะครับ เป็นรุ่นท็อปสุดนะครับ ลูกค้าที่สนใจนะครับ ก็สอบถามมันเข้ามาในคอมเมนต์หรือว่า โทรมาสอบถามได้เลยนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับ รถรุ่นใหม่ๆ ก็จะมาแนะนำกันเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณครับ